วันนี้เราจะมาสอนเล่นด่าน Downtown ในโหมดวางระเบิดกัน เริ่มจากลองเล่นเป็นฝ่ายแดงหรือ Free Rebel กันก่อน นอกจากจัดการคู่ต่อสู้แล้ว สิ่งที่ฝ่ายแดงต้องทำก็คือ การวางระเบิดและคอยระวังไม่ให้อีกฝ่ายบุกมากู้ระเบิด หากทีมสีแดงสามารถกำจัดศัตรูได้หมด หรือวางระเบิดสำเร็จ โดยที่ฝ่ายตรงข้ามเข้ามากู้ระเบิดไม่ทัน ก็จะถือว่าเป็นฝ่ายชนะ จุดเด่นของแบบนี้คือจุดเซตระเบิดทำลายฝ่ายตรงข้าม มาทางด้านฝ่ายน้ำเงินกันบ้าง ฝ่ายน้ำเงินจะต้องจัดการศัตรูให้หมด หรือทะลวงศัตรูเข้าไปเพื่อกู้ระเบิด โดยเมื่อถึงจุดวางระเบิดแล้วให้กดปุ่ม E ค้างไว้เพื่อกู้ระเบิด หากฝ่ายน้ำเงินสามารถจัดการศัตรูได้หมด หรือกู้ระเบิดได้ทันเวลาก็จะเป็นฝ่ายชนะ